สวัสดีครับ วันนี้ มาแนะนำวิธีการใช้ถ่านชาร์จราคาถูก ใช้และชาร์จ ยังไงให้ถูกวิธี คือตัวเนี้ย มันราคาถูกทั้งถ่านทั้งที่ชาร์จ เอ่อทีนี้ผมซื้อมาลองเนี่ย ชาร์จแล้วมันเสียมันบวม บวมตูดตุงนะ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งก็จับจับจุดได้ว่า เออเวลาเราชาร์จมันเนี่ย ถ้าเป็นของเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นเสียบไฟฟ้า ไฟชาร์จเนี่ยมันจะมาห้าโวลต์ ห้าโวลต์ถ้าเรา คืออันนี้ผมแปลงแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่แปลงเนี่ยก็ ใช้ได้แต่ว่า ชาร์จแค่ สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงพอ เพราะว่าไฟมันเข้าเยอะ ทีนี้ตัวนี้ผมแปลงแล้วมัน แปลงกันลืมอ่ะ เพราะว่าเวลาชาร์จเนี่ยบางทีเราลืม ผมแปลง โดยการใส่บอร์ดตัวนี้ให้มันเหลือแค่ สองโวลต์กว่าๆตัวนี้มัน มันเป็นบอร์ดลดแรงดันจากสิบสองโวลต์ ลดลงมาลดลงมาเหลือสองโวลต์กว่าๆทีนี้เดี๋ยวจะวัดโวลต์ให้ดูให้โบถ่ายหน่อยดิ คือถ้าเราใช้ ถ้าเราแปลงเหลือเหลือแค่สองโวลต์เนี่ยมันจะ มันก็ชาร์จได้ไวเหมือนกันสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าเราลืมอย่างเงี้ย เผลอลืมไปมัน เป็นวันอะ มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ของเก่าที่เป็นห้าโวลต์เนี่ยผมลืมไม่ต้องหมุนนะ ลืมแล้วทำให้มันเสีย ทำให้ถ่านเสีย ตอนนี้ไปสามโวลต์กว่า
ป้าทำไมเก่งจังอ่ะ
มันก็จะไม่เกินนี้หรอกเพราะว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์ไงบางที คุมไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้เดี๋ยวไฟ ถ่ายข้างล่าง ถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวไฟตัวนี้ไฟโชว์สถานะการชาร์จเนี่ยมันจะไม่ติด แล้วเราก็จะไม่รู้ ทีนี้เวลาชาร์จเนี่ยก็คือ อันนี้ผมแปลงแล้วผมตัดวงจรไฟฟ้าออก มันจะมี อาร์ อยู่ข้างใน กับ เอ่อไดไอ แอล อี ดี ตัวนี้ จุดที่ไปต่อเข้านะแล้วมันก็จะพอเราเราใส่ถ่านเนี่ย ไฟมันก็จะติด เพราะว่าถ้าไม่ทำให้ไฟมันติดเนี่ย บางทีอ่ะใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยติดใช่ไหม มันก็ต้องขยับ อ่า ยังไงดี คือตัวนี้มันถูกดี ถ่านสี่ก้อนกับ ที่ชาร์จเนี่ยมันไม่ถึงร้อย แต่ทีนี้เราก็ต้องมา มาโมหน่อย โมดิฟาย หน่อย หรือ โมดิฟาย ลดแรงดันมันนะหรือถ้าเรา ไม่สะดวกที่จะ โมดิฟาย ก็ ก็ใช้ได้ แต่ก็ให้ เอ่อ คำนึงไว้ว่า ชาร์จอยู่ในช่วง สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง โอเคครับ